ย หมื่นสี่เดินบาง มาดนดัน มาถึงเขต เมืองการ ตะวันบ่าย เที่ยวเลาะลัด มองหา ไปทั่วกาย ประการบุรี อยู่ที่ใด หมายตาดู มองเห็นเขา ชะงุม ไม้คลุมปก เป็นป่ารก มีทวัน พันกันอยู่ จึงสารวนค้นหาสอดตาดู เห็นพวกกู ช้างโครง วิ่งตรงมาช้างมา ช้างมาหลบหลบช้าง กูบอกให้หลบช้างมึงวิ่งไปหาช้างทำไมล่ะ เห็นพวกหมูช้างโครง วิ่งตรงมา
อันนี้เงินไม่ใช่ช้าง
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่แป้นครับ บอกแม่แป้นทำมาให้ จึงวิ่งเข้า พุ่มไม้ นะเอากายบัง กลัวว่าช้างจะทำร้าย ใจประมา พอฝูงช้างวิ่งพ้น โจรออกมา มองเห็นเบื้องหน้า ดูรำไร เอ๊ะ ดูสิ